สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการแรงงานสัมพันธ์ NEWS วันนี้สำนักแรงงานสัมพันธ์ขอนำเสนอเรื่องเด่นประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 30 พฤษภาคม ถึงวันที่ 2 มิถุนายน 2565 สำหรับสัปดาห์นี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ วันที่ 30 พฤษภาคม 2565 จัดประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณากฎหมายแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ครั้งที่ 5/2565 โดยมีนางสาวกาญจนาภูลแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน ผู้บริหารกรม ผู้แทนภาครัฐ อนุกรรมการฝ่ายนายจ้าง อนุกรรมการฝ่ายลูกจ้าง และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ที่ประชุมมีมติกำหนดแนวทางการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารของราชการ และพิจารณาการปรับปรุงประกาศคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ เรื่องการจ่ายเงินทดแทน ณ ห้องประชุมสนิคมจันทราวิทูลชั้น 5 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน วันที่ 2 มิถุนายน 2565 เวลา 13 นาฬิกา จัดประชุมคณะทำงานติดตามผลการดำเนินการตามข้อเรียกร้องวันแรงงานแห่งชาติ ปีพ.ศ. 2565 โดยมีนายบุญชอบสุธามนัสวงศ์ ปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธาน ผู้บริหารกระทรวง ผู้แทนกรมสรรพากร ผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ ผู้แทนสภาองค์การลูกจ้าง ผู้แทนสหพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจแห่งประเทศไทย และผู้แทนศูนย์ประสานงานแรงงานนอกระบบ เข้าร่วมประชุมที่ประชุมพิจารณาข้อเรียกร้องวันแรงงานแห่งชาติปีพ.ศ. 2565 จำนวน 8 ข้อ ที่ได้ยื่นต่อนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2565 เพื่อให้ที่ประชุมทราบและพิจารณาถึงความคืบหน้าในการดำเนินการในแต่ละข้อเรียกร้อง จะได้นำสรุปในภาพรวมเสนอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานต่อไปณห้องประชุมสนิคมจันทรวิทูลชั้น 5 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน สำนักแรงงานสัมพันธ์ได้จัดทำองค์ความรู้เรื่องเจรจาอย่างไรสุจริตใจต่อกัน ซึ่งสามารถรับฟังและชมได้ที่ช่อง YouTube แรงงานสัมพันธ์ NEWS และเว็บไซต์สำนักแรงงานสัมพันธ์ ท่านสามารถติดตามข่าวสารดีๆด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ทาง Facebook Fanpage เรื่องเด็ดแรงงานสัมพันธ์ช่อง YouTube แรงงานสัมพันธ์ NEWS และกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รบกวนทุกท่านกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำนักแรงงานสัมพันธ์เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ยึดมั่นหลักสุจริตใจ สวัสดีค่ะ